สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามช่องผมแล้วก็กด Subscribe ช่องผมจนผมมีผู้ติดตามจนถึง 3,000 คนแล้วนะครับเย้คือเอาจริงๆอะผมไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะถ้านับจากวันแรกที่ผมปล่อยคลิปออกไปอะคือวันที่ 23 เดือน 6 ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 3 เดือนกว่าแล้วนะครับก็เฉลี่ยเดือนละ1,000 คนผมว่ามันก็เร็วนะสำหรับช่องที่เกิดใหม่ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ผมตัดสินใจมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่าปกติแล้วตอนที่ช่องครบ 1,000 sub อะครับผมมี 1 คลิปไปละขอบคุณทุกคนแต่พอเป็นช่วง 2,000 sub ปุ๊บนะครับผมไม่ได้ทำคลิปขอบคุณพวกคุณเลยแต่ก็ถูกทดแทนด้วยคลิปมอให้อะไรเรานะครับ1ชั่วโมงครึ่งเต็มๆเลยในคลิปมอร็อกนั้นก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเราก็ 3,000 sub แล้วมาขอบคุณทุกคนอีกสักรอบละกันคือหลายๆคนที่พิมพ์คอมเมนต์มานะครับก็น่าจะได้พูดคุยกับผมไปบ้างแล้วล่ะแต่สำหรับใครที่แชทไม่เก่งนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไม่เก่งก็ถือซะว่าผมทำคลิปนี้เนี่ยมาพูดคุยกับพวกคุณละกันแล้วก็ถือโอกาสในการขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปไหนของผมแล้วคำพูดของผมมันอาจจะรุนแรงหรือว่าทิ่มแทงใจพวกคุณไปบ้างแต่ผมอยากให้พวกคุณรู้ไว้ว่าผมให้เกียรติรสนิยมของพวกคุณทุกคนนะบางครั้งคลิปบ่นเกมของผมนะครับก็อาจจะมีไปแซะเกมที่พวกคุณเล่นบ้างอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับโดยเป้าหมายส่วนใหญ่ผมจะเล็งไปที่คนพัฒนาเกมหรือว่าเจ้าของเกมนะครับเพื่อให้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแต่ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะดูถูกพวกคุณที่เล่นเกมนั้นและสำหรับเหล่าสหายของผมนะครับที่เข้าใจตัวตนของผมอยู่แล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกสนานหลายคลิปเลยนะครับผมเริ่มจำชื่อของพวกคุณได้บ้างแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นพวกคุณที่เป็นผู้ติดตามธรรมดาหรือว่าเป็น member ที่สมัครสมาชิกลิงสมองกล้ามหรือว่าเป็นสาวกนะครับผมขอขอบคุณพวกคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับถ้าไม่มีพวกคุณคอยสนับสนุนคอยดูคลิปของผมผมก็คงไม่มีวันนี้ครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมมาทำคลิปนี้ในวันที่ 26 กันยาผมอยากบอกพวกคุณว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผมครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะบอกพวกคุณทำไมอะนะแต่ว่าถ้าเป็นธรรมดาผมก็คงจะโพสต์โซเชียลให้เพื่อนๆรู้ใช่ไหมแล้วผมก็ถือว่าพวกคุณเนี่ยก็เป็นสหายของผมผมก็เลยคิดว่าผมทำคลิปบอกพวกคุณดีกว่าเพราะว่าในวันเกิดของผมนั้นมันก็คงจะเป็นวันธรรมดาทั่วไปที่ก็ต้องทำงานหาเงินไปวันๆเหมือนเดิมนะครับแต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าทำคลิปนี้แล้วมีพวกคุณมาอวยพรเนี่ยผมก็คงจะรู้สึกดีขึ้นผมเชื่อว่าความพิเศษเนี่ยเราต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเองแน่นอนว่าถ้าเรามีคนทำของพิเศษให้โดยที่เราไม่ได้ขอเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่วิเศษกว่าแต่ถ้าเกิดว่าโอกาสนั้นมันไม่มาถึงเราก็ต้องสร้างโอกาสนั้นด้วยมือตัวเองใช่ไหมครับแล้วผมเชื่อเลยว่าคำอวยพรจากพวกคุณหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่วิเศษสำหรับผมมากเราไม่รู้จักกันมาก่อนเราไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเราอยู่ในโลกออนไลน์แต่ว่าพวกคุณก็ยังอวยพรวันเกิดให้กับผมผมว่านั่นคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับแล้วก็นอกจากนี้ผมยังซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วยนะครับหลายคนก็อาจจะเห็นจากภาพหน้าปกแล้วมันคือรูปวาดโจธันเดอร์ที่มีพี่เมย์อยู่4คนไม่ว่าจะเป็นไรเดนเมย์จาก Honkai Impact 3ไรเดนโชกุนจาก Genshin Impact อาเชรอนจาก Honkai Star Rail และพันโทดันจาก Zenless Zone Zero แม้ว่าพันโทดันเนี่ยเขาจะยังไม่แบบเปิดเผยจริงๆว่าเป็นพี่เมย์นะแต่ดูทรงแล้วมันใช่แหละถ้าคุณถามผมว่าชื่อช่องโจธันเดอร์นี่มาจากไหนโจเนี่ยก็คือชื่อผมส่วนธันเดอร์เหรอ <laughs> ไม่ต้องสืบครับ พี่เมย์4คนที่อยู่ในหน้าจอนี้ ตอบคำถามให้คุณหมดแล้ว และรูปนี้ก็วาดโดยคุณเซียเหมือนเดิมนะครับ โดยคุณเซียนั้นก็จะมีเพจ Facebook ให้ติดตามได้นะครับ แกเป็นคนเดียวกันกับที่วาดโปรไฟล์ผมอะครับ และนอกจากคุณเซียแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องอีกคนนึงนะครับที่ช่วยประสานงานกับคุณเซียให้ ตอนผมเห็นภาพครั้งแรกนี่ผมร้องกรี๊ดเลยครับแบบถูกอกถูกใจมาก ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ description นะครับ อันนี้ผมคุยกับคุณเซียมาแล้วครับว่าแจกได้ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดไม่กี่อย่างที่ผมอ้วกเป็นลุงอะถึงแม้ว่าผมจะซื้อเองก็เถอะ <laughs> อย่างน้อยก็จะได้เปลี่ยนภาพหน้าปกช่องสักทีนะครับ แม่ใช้ Jou Thunder Requiem มา 3 เดือนแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นภาพดีๆบ้างเหอะ ก็ประมาณนี้นะครับ เนื้อหาที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้ก็ครบแล้ว ผมขอพูดอีกครั้งนะครับ ผมขอขอบคุณพวกคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ติดตามช่องผมแล้วก็ดูคลิปช่องผมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ Over Top Up ด้วยนะครับ ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ช่องผมตั้งแต่ช่องผมยัง 500 sub รวมถึงทุกๆคนที่สนับสนุนให้ผมเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด หลังจากนี้ผมโจธันเดอร์ก็จะเดินไปข้างหน้าต่อไปครับ ต่อไปก็คือ 4,000 sub ฝากติดตามโจธันเดอร์เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ So long and good night ครับสหาย